ได้ได้
snipe
น้องโบจะ donate
อันหนึ่งผมไม่ได้เอามาเล่นอยู่แล้วอันหนึ่ง
ผมเพิ่งยิงมาหมาดๆเลย
เออยิงมาได้เลย
อยู่กับกูเอามาให้กูน่ารัก
อ่ะ
มามา น้อง Zenaszer ไอ้ยา <laughs> ถูกใจถูกใจ
แม็ก แม็กเอฟดีอยู่เคบิวไว้
ถูกใจโมเซนมากเลย ง่ายดี
I need car, guys.
เดินมาแล้ว
Give me car.
I need a, I need a one thousand three sessions, please.
I I I have a car. ยี่แปดยี่แปดใครเล่นมาเลย
Yeah, je hebt me, je hebt meshed.
เซิร์ฟเลยนะเซิร์ฟเลยนะ
อีสัส
สองแปดพี่สองแปด
สองแปดเหรอ
Twenty eight
Uh, I cannot play. I need car to go to Clearview.
I
อ่ะ sorry sorry
don't have a car. Pirate server uh not
Is your mom has a car?
not the car.
Fucking noob private server.
อ่าเยี่ยไม่งด่าเซิร์ฟฟาร์มเฮียอีก
Go, go home private premium.
Fucking Alice is noob, man.
โจโจปากดีโจปากฉีก
Alice is, is noob.
เสร็จแล้ว
What, what do you need the car for, banana?
โจนี่ไอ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 โจนี่เขาเกลียดพี่โอ๊ตฝังจิตมากเลย
ใครเนี่ย
ด่าด่าพี่โอ๊ตให้กูฟังทุกวัน
ไม่
I'm at, I need to spawn in Clearview. I need a car.
เซิร์ฟโคตรเดือด
Oh, I was
Because I, I was at West Oaks, man.
uh, uh, car stronghold.
I do that all the time. It's now the fourth time and I spawned Nored. Not gonna run from Nored if I spawn like... Fuck off.
โคตรเดือดอะโบ
ดีเลยพี่ แม่งเดือดมาก
Fucking Kanke homo.
เนี่ย เนี่ยน้องโบ donate มาเราเอาไปแตกเลยทันทีทันใดไม่มีกัก <laughs> ไม่มีคำว่ากักเอาไปแห้งให้หมด
เอาไว้ต้องโหดโหดพี่เฮ้ย
อุ้ย อู้บ้าน
บ้านชานเมืองเคที
คนเดียวแบบโอ้
ยิงซะ
อะไรพี่
เอ็งดิสเอ็งดิสอยู่ตรงไหนที่ดิสหลังป่าใช่ปะ
เดือดอยู่นะ
พีจีว่า
อะไรนะ
มันใช้บ้านแดงกันอยู่โบไปเร็ว
เกิดหลังป่าใช่ปะป่าของพีจีอะ
เกิด
ไปเร็ว
ไอเห็นหินดักควายพี่ ที่ชอบเรียกกันอะ
มัน
ดักควาย
มันใช้บ้านแดงอยู่ไปเร็วไปเร็ว
อยู่วิ่งอยู่
ที่เอาเกาะสว่านแล้วก็หมวกมันแม่มาด้วยเนี่ย
บิดบิดบิดแล้วก็บิดบิดบิด
เราไปลงไฮไลท์อยู่เหรอ
ฮะ ยังยัง render เสร็จแต่ยังไม่ได้อัพเลยคลิปคลิปที่จะอัพเมื่อคืนลืมอัพสักง่วงนอนแล้วไปนอนก่อนเพิ่งนึกได้เมื่อเช้าว่าต้องอัพ มีคนดูเขาบอกว่านี่ไงว่าอะไรอ่ะบอกว่าอยากดูคลิปยาวๆอัดให้ดูหน่อยกูเลยอัดแม่งไปเกือบเกือบครึ่งชั่วโมง
อ๋อดูยาวอ้าวมาแล้วกี่ชั่วโมงอะ
สิบนาทีอ่ะ สิบนาที ตอนแรกว่าจะเอาครึ่งชั่วโมงแล้วแต่กูสงสารคอมกูเลยเบาๆหน่อย
เราไปหาคลิปโหดๆดิ แล้วเอาไป หมักไอเนี่ย
No car here as well, man.
อ่า เอาไปหมักท็อปไฟ
ส่งไปแล้วคลิปหนึ่ง
ที่ไปไหน
คลิปที่พี่ เล่นสกากอตตรงห้องน้ำอะที่เก็บไป
Gib mir.
The
ห้าหกตัว
พี่หลัง
East Man and after that I, I like made a
กำแพงแดงหนึ่ง ตัวหนึ่ง
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
burg.
เบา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 
เธอยี่แปดใช่ปะ
เตรียมตรงหลังคาด้วย
มันโดของมันโดของมันโดของมึงโดน
โบยี่แปดปะ
ยี่แปดพี่ยี่แปด
ไอ้สัตว์
Ja, ja, ja.
โดของมันโดของมันโดของ
Das war Junge, Mongole Tante.
Halt dein Maul, ihr Mongoloid.
โดของมันโดของอยู่ โอ้ยอย่าเคาะมันเดี๋ยวพี่ยิงเอง
Bye, bye, Hurensohn.
เฮ้ยผมไม่น่ารีบยิงเลยนะจะให้พี่ยิง ปืนพี่ชัวร์กว่า
ยี่แปดยี่แปดโอเคพี่
ไปวิ่งไปแต่ครบเดี๋ยวครบเดี๋ยวครบเดี๋ยวครบกำแพงข้างหน้าฮะ วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งหมดวิ่งหมด
ไปถึงก่อนพี่พี่จะตามไป
ในบ้านในบ้านเดี๋ยวในบ้านก่อนหน้าบ้านหน้าบ้านดักหน้าบ้าน
หน้ามึงโบะ ตายตายตายโคบพี่หน่อยโคบพี่หน่อยส่งพี่ถึงฝั่งนะ
เหลือในบ้านพี่เหลือในบ้านพี่ก็ของฟรีเต็มเลยของฟรีเต็มเลยในบ้านเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว โดเดเฮียตรงนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย
เข้าบ้านไม่เข้าบ้านต้องของฟรี
ตรงนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ยโบไม่ต้องเข้าไปข้างในหรอก
What the fuck?
ฟาร์มาร์ทว่ะแอนตี้ว่ะ
โดเลยโดเลยโดเลย โบมันเดินมันรู้ว่ามึงแอบดูดของมันอยู่
เดินในบ้านเดินในบ้าน
ของยังเยอะ
ไม่โลภไม่โลภ ข้ามบ้านมา
ข้างบ้านไหนวะ
ฝั่ง
มีเสียงละข้างนอกเหรอ
ใช่พี่
Hoes ain't loyal.
โบอย่าตายโบโบอย่าตายสู้มันโบสู้มัน
ผมมาตายครับนี่ นี่ปั๊มยาก่อน
Was?
ตาย
K, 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 K,
สวยพี่ก๊อต thank
K.
you
ผมมาเกิดบนกำแพงนี้ได้ไงวะ
ข้างในข้างในจะเอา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 
Maybe der Kacke.
ไอพี่พี่ต้นไม้ ต้นไม้ใครเนี่ยโดด
Halt dein Maul, du Missgeburt, Mann.
มา
หน้า
หลังเข้า
ดูของแล้วไปไม่กลัวเว้ยไม่ได้
บ้านมีหน้าหน้าหน้าบ้านมีหน้าบ้านมี เดี๋ยวพี่อัน
พี่เองน้องโม่พี่เองพี่เอง
The fuck did I just spawn?
เดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำเฮ้ยอะไรอะไม่ดู เลยเซิร์ฟเวอร์
Oh my god, man, future Boulder City.
Yeah, Karin.
ต้นไม้ไหน
พี่ต้นไม้ข้างข้างทางเข้าโบสถ์
Karin, Karin te kleven.
เอ้ย
ห้องน้ำ
ในบ้านตายในบ้านตาย
สวยพี่ก๊อต เฮ้ยผมหลุดไอ้เหี้ย
หมดบ้านหมดบ้านหมดบ้านเข้ามาดูของเร็วพวกเรา
สวยพี่สวยสวย
เปล่าวะ
เกิดเป็นหลังคาเลยวะ
ไหนขอมั่วของให้คนหนึ่ง
เต็มบ้านเลยนะมาเก็บเร็วเนี่ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่ก๊อตอิ่มแล้วพี่ก๊อตอิ่มแล้ว
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้พี่ยิงไปเก็บข้างนอกในบ้านพี่ยิงไปเก็บข้างนอก
อยากวิ่งไกล ไปทำเสียงอะไรวะ
โดน กูเรียกอย่างเยอะกูพี่หลุดเรียบร้อยครับลาก่อน
พี่ยังไม่ลืมตาเลย
เอาผมก็หลุดเหมือนกันเมื่อกี้ผมก็หลุด
คุยลืมอะไรพี่โธ่
คุยคุย พี่ยังไม่ลืมตาเลย
เมื่อกี้กำลังใจมาเต็มกะล่อหมดแก๊งเลยนะ
พี่เก็บของหมดยัง
นี่นะแล้วผมห้าวมากบอกเลยได้หมดอะ <laughs> ปืนมันโกงเหลือเกิน <laughs> ปกติเป้าเป้าตรงกระสุนไม่ไปอันนี้เป้าไปกระสุนก็ไปโอ้โหโคตรมั่นใจบอกเลย
ยังไม่ดีดไปไหนเลย
เกมเกมเซิร์ฟยี่แปดแล้วนะ
จ้า
อ่า
อาการเป็นไงบ้างเกม
นิ่ง
ไม่มีคนเหรอ
นิ่ง นิ่งนิ่ง
ชิดเฉย
ๆมี
มันอยู่ไหน
แดงหนึ่งเห็นมันล้าวไหมเนี่ย
อ๋อมันอยู่ไหนอยู่แดงสอง
พี่ไม่
มาแล้วเฮ้ยหินหินสองหินสองหินสองพี่เอ๊ฉีกซ้ายไปเหมือนมันจะเห็นเรา อ้อมไปเลยอ้อมเข้าไปเลย
เดี๋ยวผมแกล้งไม่เห็นให้มันจะได้มันจะได้เล็งแต่ผม
เตรียมยิงไล่มาเตรียมยิงไล่มาเด้ ปืนอะไรปืนอะไรมาเออยิงไล่มา เตรียมลาวเตรียมลาวไม่ใช่ปืนอะไรวะมันดูเจ็บจัง
ไป
ปั๊ม
โอ้โหโดนหลังยิงไอ้สัตว์เลย
แหลก
เอ๊ะวิ่งช้าเลยพี่
สามตัวพ่อมึงอะ
ซ้ายหนึ่ง
อากอสฟิลแล้ว
ซ้ายสอง ไปน้อง
หืม ยังไม่เห็นใครเลยแม่งตายอย่างตาสอง
พี่วิ่งวิ่งวิ่งไปแดงแดงสามต่อเลยไอ้เจมส์โดนฆ่าในแดงสาม
เราห้องเก็บตู้ก่อนนะเดี๋ยวหายพี่ไม่เก็บ
โอเคโอเคอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปเลย เดี๋ยวที่ค่ายเจมส์คนหนึ่ง เอ๊ดูให้หน่อยว่ามันข้ามฝั่งมายังถ้ามันข้ามแต่ก็เอาให้ มันไม่ดิดว่ะแต่ว่ามันต้องให้เพื่อนมันดูแน่เลย มาเด้สัตว์วิ่งให้ดูด้วย
เกมอ๋อมันอยู่หลังบ้าน
บ้านเหรอไม่ใช่ปืนอะไรวะ
ไม่รู้
พี่ยิงไล่มันไปเด้
ไล่ไปไหน
ไล่ไปที่ไม่ใช่ที่มันยิงยิงไปทางอื่นน่ะให้มันไล่ไปทางทางสวัสดิ์เออยิงไล่ไปเอออะไรพี่ แจ่มครับ
อุ้ย
ได้ไป
ไปนู่นแล้ว
มันไม่ตายพี่
แมคโคร
มันไม่ตายว่ะ
ช่วยผมด้วย
ผมเอามาเนี่ย
ทางทางหินสองพี่
พี่เอฆ่ามาพี่
หินหนึ่งมีว่ะพี่
เออเออเออ เออ
มันหายไปไหนวะ
เออเฮ้ยผู้ใดก็ได้ปั๊มยายผมเนี่ย
มันหนีไปแดงสองแน่เลยว่ะพี่ นี่อะไรวิ่งผ่านหน้ากูนะกระสุนแป๊บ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 
ตายหินหนึ่งตายสัตว์
ผมมาพี่เก็บของอ่ะ อุ้ย ปืนอะไรอ่ะตุบตับตุบตับ
เออพี่ปั๊มยายผมหน่อยใกล้ตายแล้ว
ฮันนี่
ไม่ช่วยรับภาระอีกนะเนี่ยอยู่เฉยได้เฮ้ย เออได้ปั๊มได้ กูปั๊มเดินเดินเป็นลิงเลยจะปั๊มยังไงอะลูก
หินสองมีคนเปล่า
ไม่รู้ดิ ให้พี่ข้ามไปไปมันไปหมดแล้วนะ
ของ ของผมไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วชุดเต็มปะ เก็บเนี่ยเก็บเนี่ยเก็บเนี่ย หน้ามึงอะ
เต็มกากอสอะ
หน้ามึงอะเอาไป
เต็มเลย
ใครยิงเนี่ย
บนหลังคาแดงหนึ่งมี เก็บของตรงหน้าเองอะ
ไม่ไม่ไม่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเมื่อกี้ปะ
ฮันนี่อะนะ
ผมผมยิงเมื่อกี้ยิงให้เจมมันดูของผมยิงได้ให้มันเก็บไปเล่น ไปให้ลุยอยู่ไหนอะ
มันล้าวผมอยู่พี่
มันวิ่งหนีไปแล้วอีนั่นอะ
เออ
ไอ้ไม่
พี่ปั๊มยายหน่อยเออ
ตายเหอะ
ใครยิงอ่ะ
มาเงี้ยตายเหอะ หลังคาแดงหนึ่ง
บ้านแดงหนึ่งพี่บ้านแดงหนึ่งมี
บนหลังคา
บ้านแดงหนึ่งมีฮันนี่
ไหนวะ
โอ้ฮันนี่ยิงกูมาเหอะเฮ้ยยิงกูไม่เข้าอ่ะมายืนวัดกับกูตรงนี้เลย
บ้านแดงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่แอบพี่แอบก่อนหน่อย
แต่แม่งยิงกูเข้าไอ้เหี้ย
ไม่ตายหน้าบ้านหน้าบ้านโดดมาดักหน้าบ้านโดดมาดักโดดโดดโดดมาบักโดดมาดักเออ
สองตัว
เอ๊ะขอศูนย์หน่อยขอศูนย์หน่อย
โดดมาบัก
หมดเลย
หน้าบ้านโดดมาบัก
มาบักโดดมาบัก ขอศูนย์หน่อย
พี่พี่จะวิ่งทำเป็นวิ่งไปไปไปรถแวนฝั่งนู้น
ขอกระสุนหน่อยเหลือห้าสิบนัดขอศูนย์หน่อยใครก็ได้ เอาเปล่าผมเปิดให้
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่ลอย
พี่ไม่ตั้งโล่เหรอ
ล็อก
พี่ต้องรีบแล้วล่ะต้องเร่งแล้วล่ะ เร่งเกมแล้ว ตายตายตาย
เยี่ยม
มีตัวมีตัวกำแพงมีตัว
Wake up.
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดให้ก่อนหน่อย
Channel.
ได้
เอ๊ะจะไปไหนอ่ะดูคนในก๊อตดิไม่ใช่วิ่งหนีให้มาก่อนพอให้มาดูคน อยู่หน้าผมตัวนึง
ตาย
สวยนั่นแหละที่ควรทำ
ไม่ทัน
เออเดี๋ยวนี้เจมเล่นเล่นเล่นเข้าตาพี่เยอะเลยนะอันนี้เล่นถูกใจ
ไปหาเก็บของไก่ดีกว่า
ไม่ฮันนี่ธรรมดากูไม่น่ากลัวมึงเลยเพื่อน ว่าฮันนี่นะกูก็กลัวไปเถอะไอ้สัตว์ นี่ใช้ปืนฮันนี่นะนี่มันขู่คนได้แล้วเนี่ย <laughs> ยิงจิบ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 นี่โดนกันเป็นลิงเลย
โอ้ได้เลยยิง
แต่หนึ่งเป็นของเราแล้วเพื่อน
อยู่เซิร์ฟนี้แหละ
บนเขายังไงเนี่ยมันมาป่ะเนี่ย บนหลังคามันตายแล้วเหรอวะผู้หญิงมันไม่ตายนะหรือมันตัวเดียวกันวะ
ป้ายเลิฟมัมเต็มเลยเนี่ยมัม
ทำอะไรได้วะอยากจะรู้
มัมก่อน ฮะ
ทำอะไรได้วะ
เมื่อเราไปแลกไอ้ เกาะไอ้บ้าแซนเลิฟมัม เอเอ็น
เป็นเซต เป็นเซตเลิฟมัมเหรอ
เอเอ็น ไม่ มันมันมันมีให้ครบเซตแต่แลกได้ที ละชิ้น
User joined your channel.
มันแลกยังไงอ่ะ
เอ เอ็น แพงสุด
ไม่ไม่ไม่มันมันแลกในเพจหรือ
ในเว็บ
เหมือนมันมันมาแทนในสายฟ้าแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่มั้ง
เธออยากอยู่กับฉันไหม
เหมือนได้ยินเสียงคนวิ่ง
พี่อยู่ไหนอ่ะ
โอ้เสียงโคตรดีเลยเลยพี่ก๊อตเสียงในเกเสียงพี่พูดในเทสมาก่อน
นั่นแหละ
ฮัลโหลมีใครอยู่
เหมือนมีคนวิ่ง
ยิงไปไหนก็ได้มันอยู่ไหน
ขวามือเรายังไงพี่เอโมโถ ตาย
ไม่ไม่ไม่
ยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตาย
ใช่เหรอเราเห็นมันมีคนมีคนเดินอยู่เดี๋ยวพี่ปีนดูให้ อ๋อมันตายแล้วมั้งตายแล้ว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 ป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว
มันน่าจะ
นั่นน่ะ
เจมส์แดงสามเจมส์
แดงสาม
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บรอใจเย็นเดี๋ยวพี่เอามันให้มันอยู่ไหนไหมบอกจุดนะ
อ่ารั้ว
ตัวไหนรถแดงสาม
ใช่รั้วหลังแดงสาม
พี่วิ่งไปหลังโล่เจมส์ดูซ้ายพี่นะเจมส์ไปซ้าย ไปไปไปแม่สองคนเลย ดูเชิงไว้ดูเชิงไว้พี่เออเข้าซ้ายไป ดูซ้ายไปลูดยาวลูดซ้ายสิบลูดซ้ายยาวไปเลยลูดยาวไปเลย
ตาย
สวย เก็บศพนู้น
ไอ้พวกขี้ลุมไอ้เหี้ยเนี่ยแหละลุม
ไปบนเขาหูแจ้มอย่าไปเก็บเลยเชื่อกูอยู่เนี่ยแหละ
ทำไม
มึงมองไปดูบนยอดหินด้วยนะมันจะล่อมึงนะน่ะ
หืม
อุ้ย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 
แดงสอง
หลังคาหลังคาแดงสองหลังคาแดงสอง
มัวกดไออยู่เนี่ย
ไม่แดกกูหรอกไอสัตว์กูไว
กำลังจัดของเลย
มันดักข้างบนจะยิงมันยังไงวะเนี่ย
อ่ะพี่เอไปไหน
แตกเลยครับ
แตก
ยืนจัดของกำลังจะบอกว่าจะดิส
ต้องรีบเคลียร์แล้ว
มันอยู่หน้าบ้าน ตัวหนึ่งนะ
อยู่ไหนนะ
หน้าบ้านตัวนึงดูบนหลังคาอยู่ป่ะ
ไม่รู้สิ
เธออยากอยู่กับฉันไหม
อีกสิบนาทีไปแล้วนะครับ
ฉันกับ
หน้าบ้านมันล็อกโล่เอาโล่ล็อกไว้ต้องเข้าหน้าหน้าข้างหน้าเดียว
ฉันกำลังพอ
อะไรอย่ายิงกูทำเหี้ยอะไรสัตว์ตายไปเด้
มันตายแล้วล่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
กี่ตัว
ไม่รู้มีป่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปดู
โอเค เดี๋ยวหนูจะไปเก็บของนะฮะ
หมดหมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
รอด้วยนะครับ
หมดยังเจมดูนะ
ทำไมต้องอีกสิบนาทีเลย
หืมร้านเขาปิดสามทุ่มไง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรลูก
ไอ้รถขนอ้อยมีข้างมาร์เก็ตมา
โอ้โหโคตรไกลเห็นได้ไงวะเพื่อน
มันจะวิ่งไปอู่
อืมให้มันไปวิ่งไปเลย
ที่นี่แม่งกระสุนไอ้ไม้แม่งหมดเว้ย
กูนั่นไงกูล้าวเลย
อยู่ไหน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 
ขนาดกดมาโครแล้วไม่รู้อ่ะน่าจะอยู่แถวบ้านกำแพงตัวที
มันอยู่ไหน เสียงใกล้มากอะ
จากลักษณะกระสุน
ตรงไหนนะมีเสียงละ
แถวตัวทีมั้ง เจอยัง
กระสี
รถตัวที
จุดเต็มด้วย
มีมีตรงนั้นนะยิงผมได้
ตัวทีเลย เดี๋ยวดูให้
มีหลายตัวมีหลายตัวเจมีหลายตัว
กำลังจะลง
อันนี้นะเหมือนกันเลยว่ะ ใส่มาให้แม่งดีใจแบบ
โอ้รอบนี้แม่งมาตัวเปล่าด้วย นี่มีคนมาแค่ของ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ที่เอาปืนมา
เออปืนมันพี่
ตายสองมาเด้สัตว์
หมดปะ
หมด
ฮะ หมดแล้ว
แล้วครับใจเต้นตุบๆเลยว่าโดนลุมแล้วเพิ่งตื่นเต้น
ไอสองตัวนี้แม่งกวนตีนแม่งมาเรื่อยๆเลย
วู้ แคนแดง
มาทำไมวะเนี่ย
นี่น้ำว่าเยสเด็ดเด็ด
อันนี้น้ำจริงเหรอ
มันมันนะฮันนี่น้ำ
นั่นแหละใช่ป่ะ
<laughs> ดูจากอาการที่มึงล่วงแล้วฮันนี่น้ำแน่นอนเจม เจมเอาของลงมาหรือเปล่า
อะไรนะ
หลังบ้านมีคนมา
พี่กัดเก็บของอย่าง
พี่เก็บของมึงมาเนี่ย
ของมันน่ะ
ของมันเก็บแล้ว
อันนี้น้ำป่ะ
น้ำครับ แล้วของมึงอะปืนอะไรถ้าเดี๋ยวพี่ถ้าเองไม่เอาปืนมาพี่จะโยนของกลับคืนให้
ของ ไอ เอ็ม ไอ อ่ะ
พี่เก็บมาไอเอ็มไอแต่พี่ไม่ได้เก็บเองมาด้วย
โอเค
ถ้าเก็บมาแสดงว่าน่าจะอยู่ในศพมัน พี่ยินเสียงมีคนใกล้ๆบ้านวะ
พี่เองไง
บ้านนอก
นั่นแหละพี่ มืดละเป็นไงบ้าง เอาผมมาตายข้างล่างอะเนี่ย
เจมเอาเก็บเนี่ย
นี่ไงไอ้
ไปเล่น มีคนมา เฮ้นี่ว่ะตัว
พี่จะเก็บของผมมาป่ะ
เก็บก็โยนให้ไปแล้วกันนะเอาไปเลย จะปนๆกันอยู่แหละไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครแต่พี่นะพี่เก็บ ไอ เอ็ม ไอ กับแม็กมึงมา เนี่ยอยู่บนอยู่บนหลังคาแม็กกระเด็ก
เดี๋ยวนะ เออ
ถ้าถ้าของพอใช้แล้วมาคืนพี่นะ
พอ
อุ้ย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  เดี๋ยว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 เจมแอบเจมแอบ
ปั๊มยาไม่ทันเพี่ย
เดี๋ยวเอามาเนี่ยหมันไส้ละ แม่ คุณอะไรนักไว้สัตว์ เตรียมขึ้นไปตั้งโล่โล่ไม้ที่ให้ไปอ่ะ แล้วเดี๋ยวพอมันยิงเองพี่จะยิงสวนมันโอเค อ่าทำงานได้ตั้งโล่
โอ้มันวิ่งไปหน้าตึกแล้วพี่
งั้นเองก็เก็บไปเสร็จ มันไม่โง่ดิ
อ่าเอาเด็กไป
โยนไว้ในบ้านโยนไว้ในบ้าน แล้วเดี๋ยวเองมึงคงจะเยอะมากเลยนะคืนกูมาครบสามเลยนะ
อ้าว เกาะข้าหาย
พี่ระวังนะพี่มีคนกำลังจะลอบฆ่าเรา เก็บของระวังระวังด้วยพี่
ไปบ้านฟาร์ม
บ้านฟาร์มยิงมาสิฮะ
เพื่อนตายใครตายวะ
ต้องมันจะ ต้องมันจะมาตุ๋ยแถวโรงพยาบาลน่ะดิ
แหมมาแน่นอน
หึเกาะสามสิบ จี ซี หายไปไหน
ไม่ได้เก็บนะไม่รู้เรื่องนะ
พี่ก๊อต
ฮะว่า
พี่ก๊อตพี่ดูคลิปใหม่ที่กิน สามสิบสามตัวพี่
แต่ว่า คิดอะไรนะ
คลิปใหม่ที่กินสามสิบสามตัว
สามสิบสามตัว
เออ <laughs> มาดูดิ ยังเถื่อน
เกาะกะเอาศูนย์พันเลยใช่ไหมเนี่ย
มาหน่อยมาหน่อยแท่งสองมาหน่อย
เดี๋ยวพี่กินจบเกมแล้วพี่ว่าเลย
หลังบ้านมันมาตามคำขอแล้วเจมส์ ชุดเต็มชุดเต็ม ตายไหม
ฝันดีสิ
พี่โดดหลบทำไมอะไม่ยิงให้มันจบจบไปอะ ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันนะ ทันดี
แตกแล้ว
อ้าวนึกว่ามันยังไม่ตาย
ตัวนี้
ก็เลขไหน
เลขสิบเก้าสิบเก้า
ไงรับตีหน่อย พี่รับตีหน่อย อูซิกมาเว้ย
อืมความหิวเข้าครอบงำ
ไปแดงหนึ่งปะ
เนี่ยแหละ เวลามันเข้ามาชาร์จในบ้านอะสู้ง่ายกว่าแดงหนึ่งแดงหนึ่งก็ต้องใช้จำนวนถ้าจะคุมบ้านให้อยู่ จะโดนย้ำอยู่ข้างใน
อู้อู้อู้แดงแดงหนึ่งมาสี่ตัว โดดเข้าบ้านไปแล้ว
ให้มันมาให้มันดันมาเดี๋ยวพี่เล่นหน้าประตูให้พี่ปืนระยะไกลได้เปรียบกว่า
สามสี่ตัวนี่แหละพี่พี่เข้าบ้านด่วนพี่
ให้มันวิ่งมา ให้มันวิ่งมา
เชื่อผม
เธออยากอยู่กับฉันไหม อย่าเดินด้วยกันไหมเธอ
ฉันกำลังก็หลอกอ้อนวอนเธออย่าไป
<laughs> โคตรปั่นอะ หน้าบ้านโดดแยกแยกดูเราอยู่อย่าโพอย่าโพเนียนเนียน เองไปเองไปแกล้งยิงหลังบ้านเคาะมันจากหลังบ้านดิไปเคาะมันจากหลังบ้านนะ
User in your channel timed out.
เคาะมันจากหลังบ้านนะ หรือว่าจะจะวิ่งไปชาร์จมันนะเอาปะล่ะชาร์จได้นะ
บ้าช้าทำไมตายหายเดียวดิ
เอาปะล่ะเอ๊ะทำอะไรพี่ไม่ต้องตั้งยา มันมาแล้ววะแพงขาวทำไมโลกแวบขึ้นมาวะ ตั้งให้ผมยิงมันไงพี่แหมจะมาปิดทางกันเจ้ย
ฉันก็โคตรอิ่ม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออกูจัดพี่ดูหลังบ้านให้หน่อยผมถนัดห้องกลางมากกว่า
ว่าไอ้โล่สายนี่มันน่าสงสัยว่ามันมีคนมาตั้งเลย ว่ามันมีคนนะ รู้สึกระแวงไอ้โล่หน้าหินนี่มากเลย
อยากรู้ป่ะล่ะ
อยากรู้
เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ
จะยิงจะวิ่งสายกูเลยจะโหดไปแล้ว
ไม่ใช่ ถอยดิ
ขู่มันว่างั้นเถอะไปด้านด้านหนึ่งกันดีกว่าไม่มาหรอกเฮีย ไปหาเอง
อ่า
ไม่มี ไปดัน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 ได้ดันได้ ดันยังไงวะ ครบหน่อยครบพี่หน่อยนะ
ดันเหรอ
เฮ้ยกูขังเอง
User joined your channel.
เอากำแพงตายพี่ก๊อตได้สบายเลย
ยังยังกำแพงมันหนีเข้าไปแล้วมันหนีเข้าไปแล้วหนีไปหลังบ้านมันกลัวปืนพี่ อ้อมไปเจมอ้อมไปอ้อมซ้ายไป เจมอ้อมซ้ายไป
พี่พี่เอเอามาพี่เอลง
อ้าวดีเอ็ก
ร่วง
พี่ให้ตายเหรอ โหเหลือกูคนเดียว
พี่ชะลอกดสองรอบอ่ะมันไม่ติดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เหลือก๊อตคนเดียวเรียบร้อยอย่างงี้แฮะ เวลาล่าไฮไลท์อีกแล้วพี่เหลือคนเดียวนะ
ไม่เมื่อเมื่อกี้ เบรกแล้วกด รอบหนึ่ง ไม่ติด
เติบเก่าบ่เจม
เออเข้ามาเลย
เบรกแล้วกดรอบสองไม่ติด
แม่งเข้าไปบ่ฮอดจักเที่ย
ตายเลย
ยิงจนปืนจะพังนะเนี่ยไอ้สัส
ยิงตายก่อนตลอด
พี่ก้องพี่พี่ก๊อตหลังบ้านมาตัวหนึ่งว่ะ
มีก็ถึงให้อ้อมไปไง
ปล่อยปล่อยลงลง
พี่ก๊อตล็อกหลังบ้านให้ได้ป่ะในข้างใน
จะขอเวลาแป๊บวิ่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อมหลังบ้านอยู่
นะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายด้วยสัตว์เอ้ย
ระวังอย่าตายเจมอย่าตายเราเหลือกันไม่กี่คนต้องใช้จำนวน
อย่าเพิ่งตายนะ กำลังลง
จะมาอยู่ข้างนอกกำแพงว่ะมันโดดหนีพี่เข้าไปข้างในแล้ว
ไม่เมื่อเมื่อกี้
เจมพี่เอาหลังบ้านได้พี่เอาหลังบ้านได้
พี่ก็งง
อุ้ยพี่ตายอุ้ยเกือบตาย เวโรมันปีนยากว่ะ
พี่ตกตาย
หลังบ้านตาย
User joined your channel.
เจมาเจมาเด้ วิ่งระวังวิ่งระวัง ดูโล่ไว้ มันในบ้านมันล่อมึงแน่
ไม่มีดิ
มันหนีไปข้างหน้าหมดแล้ว อยู่ห้องกลางคนนึงอยู่ห้องกลางคนนึง
มันอยู่ห้องหน้า
เตรียมล็อกบันไดไว้พี่จะแอบพี่จะเดวของมันให้มันวิ่งมายิงพี่
โอ้อยู่โอ้โอ้
ได้ของแล้ว เอาปะเอาปะเดี๋ยวเอาให้
รอก่อน
เดี๋ยวนะ มันต้องอ้อมไปอีกทางนึงว่ะก็เอาไม่ได้
อ้อมไหนอ้อมไหนอ้อมไหน อ้อมไหนอ้อมอะไรอ้อมอะไร
เออ
อ้อมอยู่อ้อมอยู่ไปละ
กูตายเลย
น่าจะเหลือสองตัวว่ะ
บ้านมันจะเอากูอะ
มันเกิดแล้ว
สองสองเหลือสอง ให้มันวิ่งมาให้มันวิ่งมา มันเอ้ยเป็นต้นไม้หน้าบ้านว่ะต้องรีบชาร์จแล้วเจม รอดป่ะ
รอด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง มาเติมตายมาเติมตาย
มาเติมอีกสามแยกอะ
ให้มันมา เจมส์มันอยู่ไหน
หืม มันอยู่ห้อง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายหนึ่ง
โอเค
ถ้ายาแม็กหมด
ตายหนึ่ง
บอกพี่ได้นะ
หมดไหม
หมดแล้ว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 
โอเคได้ไฮไลท์แล้วเป็นไงล่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์เนี่ย
หมดแล้วอย่าอย่า
สุขุมไว้ใช่ไหม
แล้วอย่าให้กูจับมันนี่นะไม่สัตว์
อันนี้ไฮไลท์ไปรอบเดียว
โอ้
ร่างอัดที่จับโดนไล่ออกจากงาน
ไม่ไหวบอกพี่รออยู่
จัดการไอ้สามแยกที
มันวิ่งมาแล้วไม่ใช่เหรอมันตัวผู้หญิงปะ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ถ้าตัวผู้หญิงมามันวิ่งมาแล้วนะถ้าผู้ชายยังไม่เห็นครับ
ผู้ชายเสื้อแดง ผู้ชายเสื้อแดง มันลอยหลังวี่ตาย
โอเด็กสิบแปดอันเย็ดเค
ไม่ตายอีกไอสัตว์โดนหัว
เจมโดนเหรอ
ถ้าเป็นผมเนี่ย
ตั้งหลายนัด
ผมจะไปหมอบในบ้านเราดู
เจมตายหรือเปล่า
ไม่ตาย
อย่าตายเราเล่นถ้าเราเล่นกันน้อยๆพยายามอย่าตายถ้าคิดว่าไม่ชัวร์ยังไม่ต้องบุกรอฟังพี่ เพราะว่าถ้าเราตายเราจะกลับมายาก เข้าใจบอก
เหมือน เหมือนพี่เนี่ย
เพื่อนผมตาย
เพราะว่าเราน้อยไงเราเอาไม่อยู่หรอกฝ่าทั้งฝ่าเกิดทั้งคุมบ้านอ่ะคุม
โอ๊ยตายอีกแล้ว
เพื่อนผมร่วงอ่ะ
ไม่อยู่หรอก เพื่อนมึงต้องไปหัดอีกเยอะเลยเนี่ยอุ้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 ยแวนมา
มันอยู่ไหน
บ้านแดงสองพี่บ้านแดงสอง
แวนตายแวนตาย
ก็จะ โอเค
แดงสองอ่ะ
แดงสองก็มี
เมื่อกี้พี่ก๊อตโดดมาข้างล่างนึกว่าร่วงแล้วแหละ
ยังโดดหลบแบบดิจิตอลโดดแล้วปั๊มยาด้วยเดี๋ยวโดดแล้วไม่ปั๊มก็ตายเลย
<laughs>
พี่เอได้เอาปืนมาปะ
เอามา
พี่ดูต้นไม้ข้างบ้านแดงหนึ่งดิ พี่ตอดมันดิ
อ๋อเห็นละโดดย่อยๆ
โดดใหญ่ๆ
โหมืดตึ๊บ
ตอดมันพี่ตอดมันพี่ตอดมา
เจมพี่อิ่มมากเลยว่ะพี่ขอดิสนะ
อย่ายืน
ตอดเลยพี่เอาให้มันเอามันให้ตาย
ถอด
เดี๋ยวกูยิงให้มาเจมมากันหลังให้พี่เดี๋ยวพี่ยิงให้อยู่ไหน
ปัญหาเลย เดี๋ยวพี่ให้ตอดให้อยู่
โดดไปแล้ว
ไหนวะ เอาไหมเดี๋ยวชาร์จให้
ตาย
ดีเอ็กพี่ยี่สิบสามมันนะตอนนั้น
มันตายแล้วมันตายแล้ว
โอ้
พี่ดีก่อนนะ
ป่าแดงสองอ่ะ
มันเห็นป่าตำรวจมาอีกตัวว่ะ
ยังสองให้มันมาให้มันมา
ไม่ ไม่พี่พี่จะไปกู้ของจะไปแล้ว
พี่เอ๊ะแม่งตายกลางถนนนะพี่ สุดยอดเป็นที่ตายที่แบบ
หืม
เป็นที่ตายที่แบบว่าโคตรเซ็กซี่ดีแล้วนะ
ไม่พี่พี่หยุดกด ดี เอ็กซ์ รอบ